POCO X สี่ GT เรือธงจอสุดลื่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz มาพร้อมกับขุมพลังรุ่นล่าสุดเลย แบตเตอรี่เนี่ย ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ Turbo Charging POCO X สี่ GT นะคะ เรือธงสายเกมมิ่งราคาเบาๆนะ ที่เขาให้สเปคมาแบบจัดเต็มสุดๆไปเลยนะคะ ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เลยนะสำหรับใครที่เป็นสายเกมมิ่งต้องถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ ด้วยอัตรา refresh rate ที่สูงขนาดนี้เนี่ย จะได้ภาพและการเล่นเกมที่ลื่นไหลแบบสุดๆไปเลย นอกจากนั้นนะคะ เขายังรองรับระบบ Dolby Vision นะ แสดงสีได้มากถึงพันล้านสีกันไปเลยนะ ได้สีที่สวยคมชัดสุดๆ และยังไม่พอเขายังมีระบบระบายความร้อนนะคะ Liquid Cool Technology สองจุดศูนย์ นะ สายเกมมิ่งอย่างเรานะคะ ก็เล่นกันได้แบบเพลินๆ ยาวๆ ไม่ต้องกลัวเครื่องร้อนเลยค่ะ มาพูดถึงสเปครวมๆของเครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชิปเซตเลยนะ เขาเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะ ระบบปฏิบัติการเป็น MIUI สิบสาม นะคะ บนพื้นฐานของ Android สิบเอ็ด นะ ในส่วนของ RAM นะคะ ให้มาที่ แปด จิกนะ ส่วนส่วน ROM เนี่ย เราสามารถเลือกได้ สอง รุ่นนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกและ สองร้อยห้าสิบหก จิกนั่นเองนะ และในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ให้มาที่ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์ของ POCO X สี่ GT เครื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เขาออกมาให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็ได้แก่สี Black นะคะ แล้วก็สี Silver ที่อยู่ในมือใหม่ตอนนี้นะ รวมถึงสี Blue นั่นเองนะคะ เป็นสีที่ สาม นะสำหรับพื้นผิวด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นผิวด้านนะคะ ที่มีความเรียบลื่นมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยกับเรื่องของรอยนิ้วมือนะคะ เพราะว่าเกิดรอยนิ้วมือยากมากๆเลยนะเนี่ย ไม่ว่ามันจะจับถือยังไงนะคะ เขาก็ยังสวยงามเหมือนเดิมเลยนะ ในส่วนของสีนะคะ อย่างสีเงินที่ไมค์ถืออยู่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีความเล่นแสงนะ เป็นสีเงินที่สวยเลยนะคะ แล้วก็มีเหมือน texture แบบละเอียดละเอียดเป็นลวดลายเล็กๆ ข้างในระยิบระยับอย่างนี้นะคะ ก็คือสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพื้นผิวด้านหลังเนาะ ดีไซน์เครื่องนี้เนี่ย ถ้าดูภาพรวมแล้วเนี่ย ให้ความรู้สึกที่มันดูแข็งแกร่งทนทานมากๆเลยนะ และตัวเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กรัมนั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีน้ำหนักอยู่สักนิดนึงนะคะ เมื่อเทียบกับทั่วๆไปเนาะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับเลยว่าเขาแลกมากับแบตเตอรี่ที่มากขึ้นนะคะ รวมถึงระบบความร้อนที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะ ซึ่งก็ถือว่ายอมรับได้เลยนะคะสำหรับสายเกมมิ่งนะที่เราต้อง concern ในเรื่องนี้เป็นหลักนั่นเองค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาให้มาเป็นแบบ แอล ซี ดี True Display นั่นเองนะ ขนาด หกจุดหก นิ้วนะคะ ความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี Plus เลยนะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate ที่สูงมากๆเลยนะคะ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นั่นเองนะ นอกจากนั้นเนี่ยเขายังรองรับเทคโนโลยี Dolby Vision นะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถแสดงผลได้มากถึงพันล้านสีกันเลยนะ เยอะมากจริงๆ ในส่วนของความสว่างนะคะ ดันได้สูงสุดอยู่ที่ ห หกร้อยห้าสิบ nit นั่นเองนะ และในส่วนของหน้าจอเนี่ยเขายังครอบทับด้วยกระจกกันรอย Gorilla Glass ห้า นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยหมดกังวลใจในเรื่องของรอยขีดข่วนไปได้เลยค่ะ มาพูดถึงดีไซน์รอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากหน้าจอก่อนเลยนะคะ ที่ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นรอยแหว่งนะคะ จะใส่กล้องหน้าเอาไว้ให้เรานั่นเองนะ ความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยให้มาถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซลไปเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถัดขึ้นมาเล็กน้อยก็จะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนานั่นเองนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นระบบนำทางแบบซอฟต์แวร์ที่เราสามารถเข้าไปปรับแต่งเรียงอย่างที่เราต้องการได้นะคะ ในส่วนของตั้งค่าเลยนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนเลยนะ ด้านบนเนี่ยเขาจะมีให้ทั้งอินฟราเรดลำโพงนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นั่นเองนะ ซึ่งช่องเสียบหูฟังเนี่ยก็คือเพิ่มเติมมาจากรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะยังไม่มีช่องเสียบหูฟังแบบนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเรียบไปแบบนี้เลย ไม่มีปุ่มการใช้งานใดๆเลยนะ ส่วนด้านขวานะคะจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนั่นเอง แล้วก็ปุ่ม power ที่เป็นสแกนลายนิ้วมือให้ในตัวอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของช่องใส่ซิมนะคะ สามารถใส่นาโนซิมได้สองช่องนั่นเองนะ ไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะคะ แล้วถัดมาตรงกลางนะคะ จะเป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C ซึ่งถัดมานะคะจากช่องใส่ซิมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของรูไมโครโฟนนะคะ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะคะ ถัดออกมาอีกเล็กน้อยก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ จะเห็นเด่นออกมาเลยก็คือในส่วนของโมดูลกล้องนั่นเองนะ จะให้กล้องหลังมาถึงสามเลนส์ด้วยกัน แล้วก็พร้อมกับไฟแฟลชอีกด้วยค่ะ มาพูดถึงรายละเอียดของกล้องแต่ละตัวกันบ้างดีกว่านะคะ เริ่มจากกล้องหลังก่อนเลยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะ เป็นกล้องหลักนะ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ ถัดมาจะให้มาเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และสุดท้ายนะคะ เป็นเลนส์ macro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ และในส่วนของกล้องหน้านะคะ ความละเอียดจะให้มาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลค่ะ มาพูดถึงในส่วนของการถ่ายภาพกันบ้างดีกว่านะคะ ในเรื่องของกล้องถ่ายรูปเนี่ยสำหรับกล้องหลักเลยนะคะ เมนูหลักของเราเนี่ยจากที่ไมค์ได้ลองใช้แล้วนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดใครนะคะต้องการจะถ่ายรูปแบบทั่วๆไปเนี่ยรับรองได้เลยว่าได้ภาพที่สวยถูกใจอย่างแน่นอนนะคะ เขามีการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ด้วยนะ แล้วก็ยังรองรับการถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ อีกด้วยค่ะทำให้การถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ยก็สามารถทำได้ แล้วก็ยังได้ภาพที่มีสีสันที่สวยสดใสอีกด้วยค่ะ ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ที่ให้มาในเครื่องนี้นะคะ สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาเลยนะคะ ก็เป็นมุมกว้างที่กำลังดีเลยนะ ให้เราเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดต่างๆของภาพได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ โดยที่ภาพเนี่ยยังคงสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่บิดเบี้ยวจนเกินไปนั่นเองค่ะ และในส่วนของ Night Mode นะคะ ก็มีมาให้เหมือนกันนะคะ ในเครื่องนี้เลยนะ ใครที่ชอบออกไปถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่อาจจะต้องยอมรับว่าโทนสีของภาพที่ได้ในเวลากลางคืนเนี่ยจะไม่ฉูดฉาดเหมือนกับการถ่ายในตอนกลางวันนั่นเองค่ะ และในส่วนใครนะคะที่ชอบถ่ายภาพรายละเอียดเล็กๆต่างๆด้วยเลนส์ macro นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเขาก็สามารถถ่ายได้ในเครื่องนี้เนี่ยเขาก็สามารถถ่ายได้ในระยะใกล้สุดอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนั่นเองนะคะทำให้คุณเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆได้มากขึ้นค่ะ ในส่วนของโหมดถ่าย portrait นะคะ หน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัดขอบได้ดูเนียนสวยเป็นธรรมชาติเลยนะ แล้วการประมวลผลเนี่ยก็ไวด้วยค่ะ กดปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ ในส่วนของการถ่ายภาพเซลฟี่นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีอีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าโทนสีของภาพเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยนะ แต่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็ถ่ายได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโหมด beauty จะปรับผิวเนียน หน้าเรียวหรือตาโตเนี่ยก็ทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเกมที่มายจะเล่นในวันนี้เนี่ยคือเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะคะ โดยที่จะปรับตั้งค่ากราฟิกเนี่ยเป็นระดับสูงสุดทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้เนี่ยคือมายจะอัดหน้าจอไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เล่นให้ดูกันนะ ไปดูที่กราฟิกกันก่อนเห็นไหมคะ มายจะตั้งค่าเป็นแบบสูงไว้หมดเลยนะ frame rate ดันได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ ก็ดันไปให้สุดเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะ ความละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ทุกอย่างปรับเต็ม max แบบนี้เลยนะ อ่า โอเค และนี่นะคะ ไมค์ก็คือปล่อยบอทมาต่อเนื่องยาวๆ โดยที่แบบไม่พักหน้าจอไม่เข้าโหมดประหยัดพลังงานเลยนะคะ เพราะอยากจะทดสอบในเรื่องของความร้อนนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ยังไม่ร้อนนะคะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วภาพเนี่ยก็สวยคมชัดนะคะ ไม่มีหน่วงเลยเห็นไหม เดินได้แบบชิลๆเลยนะคะ ไม่มีภาพกระตุกหรือภาพวาร์ปใดๆเลยนะคะ smooth มากๆเลยใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ถือว่าประทับใจในเรื่องของการระบายความร้อนของเขาเลยนะคะ เล่นได้แบบยาวๆจริงๆนะ อืม อ่ะเนี่ยใช้ skill นะคะ ออกมาได้แบบต่อเนื่องเพลินๆเลย เนี่ยไมค์ไม่ปรับลดป้ายชื่อของคนอื่นด้วยนะคะ ก็คือเปิดเต็ม max เลย ลอง test กราฟิกดู นี่ทำได้ดีเลย การตอบสนองต่อหน้าจอเนี่ยก็คือทำได้ดีนะคะ ตามมือเลยนะ หมุนได้แบบนี้เลย มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ POCO X สี่ GT เครื่องนี้นะ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนสาย gaming ที่เป็นระดับเรือธงเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็มาในราคาที่เรียกได้ว่าจับต้องได้นะ แต่ในส่วนของราคาเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่เอาไว้ให้ที่ description นะคะ เพราะว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยยังไม่ออกมาเป็นราคาแบบ official ให้เรานะคะ แต่ว่าวันที่
Okay.
on เนี่ยเดี๋ยวเราจะทราบกันแล้วอย่างแน่นอนเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยคาดการณ์มาจากราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ในช่วงของหมื่นกลางๆนั่นเองนะ ก็ถือว่าราคาเนี่ยดีเลยกับสเปคที่เขาให้มานะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าจอนะคะ ที่อัตรา refresh rate เนี่ยสูงถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบสี่ Hz เลยนะคะ ถ้าเทียบกันในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างยังหายากอยู่นะในอัตรา refresh rate ที่สูงมากขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ว้าวมากจริงๆ ยิ่งถ้าเกิดใครเป็นสาย gaming ต้องการให้ภาพมันลื่นๆนะคะ smooth smooth เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ให้มาที่ ห้าพันแปดสิบ มิลลิแอมป์อาจจะต้องยอมรับว่าในยุคนี้เนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็นเรื่องค่อนข้าง standard แล้วนะ เขาอาจจะให้มากกว่าสักเล็กน้อยเป็น ห้าพันแปดสิบ เนาะ แต่จริงๆแล้วจุดที่ว้าวมากๆก็คือในเรื่องของการชาร์จเร็วนั่นเองนะคะ ที่ให้มาชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ไปเลยนะ ก็คือเร็วมากจริงๆนะคะ ในเรื่องนี้นะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นนะ เพราะว่าเราชาร์จแป๊บเดียวนะคะ สามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยค่ะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ และถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่กดเนี่ยต้องกดกันได้แล้วนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ แจ้งเตือนนะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ ก็จะแจ้งเตือนไปที่ทุกคนทันทีเลยนะคะ แล้วสำหรับคลิปหน้านะจะเป็นอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะ จะหยิบอะไรมารีวิวให้ดูหรือมีเรื่องเล่าดีๆอะไรมาฝากเนี่ยก็รอติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย